สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนสำบายกันดีบ่จ้ามื้อนี้ค่ะมื้อนี้ได้ซุปเห็ดจ้าอืมซุปเห็ดหรือว่าก้อยเห็ดเนาะแต่ว่าข้อยสิเอิ้นเป็นก้อยดีกว่าเพราะว่ามันใส่ มันใส่เครื่องทุกอย่างคือก้อยจ้ะพี่น้องอืมสิเอิ้นว่าก้อยเนาะอืมเอิ้นตามใจฉันก็แล้วกันมาจ้ะมากินนำกันข้าวเหนียวนึ่งแล้วร้อนๆเลยจ้ะพี่น้องควันออกห่วยๆข้าวเช้าจ้ะข้าวเช้าเห็ดไอ้นี่จ้ะเห็ด บ่เคยเอามาซุปมัน มันเป็นเห็ดฝรั่งพี่น้องจักเห็ดอิหยังก็บ่รู้คือกันบ่รู้ว่าจักชื่อเห็ดอิหยัง ข้อยก็เลยลองเอามาซุปเบิ่งพี่น้องใจก็อยากกินเห็ดเฟืองเห็ดฟางบ้านเฮาพู้นล่ะแต่ว่ามันบ่มีขายพี่น้องมันมีแต่เห็ดแบบนี้ล่ะก็เลยลองซื้อเห็ดแบบนี้มา ลองมาซุปมาอั่น ก้อยลองเบิ่งเนาะอืมมาจ้ะมากินนำกัน อืม เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ แล้วก็ได้ผลไม้จ้ะ อืม แกบ มามามา มาเด้อพี่น้องปองไป แซ่บ กินหยังก็แซ่บก็นัวพี่น้องเอ้ยช่วงอืม เหนียวตุ๋ยคำบักใหญ่เลยจ้ะ ข่าวว่าพายุสิเข้าพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นเข้า แต่ว่าหมู่บ้านก็ฝนตกอยู่ดอกแต่ตกแป๊บเดียวแต่มื้อนี้แดดออกอืม ข้าวเหนียวติดมือ อ่านมาแป๊บเดียวเองพี่น้อง มาชั่วโมงเดียวหนึ่งอืมมันก็อ่อนอยู่เด้ ตุยคำบักใหญ่เลยจ้ะ เผ็ดพี่น้อง ใส่บักพริก ใส่พริกสดแล้วก็ บักพริกแห้งน้ำจ้ะ ยับเข้าก่อน รสชาติมันสิเป็นคือลาบพี่น้อง ก้อยเนื้อล่ะอืมเดี๋ยวแล้วกันเนี่ย เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ กระดาษครับพี่น้องเผ็ด แก้เผ็ดกันพี่น้อง หวานหวานจ้ะพี่น้องบักองุ่น กินแก้เผ็ดจ้ะ ข้อยเป็นคนกินข้าวเหนียวเก่งพี่น้อง กินอยู่เมืองไทยเนี่ยข้าวเหนียวห่อหนึ่งบ่อิ่มเด้ ตั้งแต่กี้น่ะข้าวเหนียวห่อละห้าบาทมันก็บ่แม่นว่าสิได้น้อยเด้อยู่บ้านเฮาเนาะ ทุกมื้อนี่มันได้น้อยอืม ทุกมื้อนี่ ข้อยกินสี่ห่อจึงอิ่มพี่น้องอืมข้าวเหนียวห้าบาทกินสี่ห่อเพราะมันได้น้อยแต่ว่าสมัยแต่กี้ซื้อห้าบาทมันได้หลายเนาะเออกินเทื่อละสองห่อ ข้อยเป็นคนกินข้าวเหนียวเก่งพี่น้องบ่เน้นกับแต่ว่าข้าวเหนียวนี่ กินหลายอืม มักข้าวเหนียว ข้าวเจ้านี่บ่ค่อยสันทัดปานใดจ้ะพี่น้อง ข้าวสวยอ่ะ กินบ่แซ่บกินบ่ถูกปากว่าซั่นเถาะ ข้าวสวย มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง มีผู้บ่าว มีผู้บ่าวผิวสีพี่น้อง อืม บ่าวอเมริกันผิวสีนี่ล่ะ อืม แอบมอง แอบมักข่อยติล่ะ เออ เห็นว่าข่อยเป็นของแปลกเนาะ แอบมอง แอบแบบว่า เล เลว่าซั่นเถาะ ภาษาไทยเราก็สิเอิ้นว่าเจ้าชู้แบบว่า แอบมอง แอบสนใจจั่งซี้นะพี่น้อง เออ สมมุติว่าข้อยเลิกกับ อั่น สามีคนนี้พี่น้อง สมมุติเด้อ อย่าสิไปซีเรียสเด้อ อันนี้คือว่าคำสมมุติซื่อๆ บ่ได้จริงจังจ้ะ สมมุติว่า สมมุติว่าสามีคนนี้ทิ้งข้อยไป อืม หรือว่าเกิดเหตุการณ์หยังก็แล้วแต่ ข้อยก็สิได้ผัวเป็นคนต่อไปเป็นคนอเมริกันผิวสีพี่น้อง อืม คิดว่า เป็นหยังติ อยู่ที่ทำงานจ้ะ ไปเฮ็ดงานนี่ ฝรั่ง ฝรั่งคนผิวขาวจ้ะพี่น้อง คนอเมริกันคนผิวขาวกับคนผิวสีเนี่ย คนผิวขาวนี่สิบ่ จากความคิดเห็นของข้อยเด้อจ้ะ อืม อย่าไปดราม่าเด้อคลิปวิดีโอนี้คือว่าเว้าเล่นๆขำๆกันเนาะ ในความคิดของข้อยคือว่าคนผิวสีจะเจ้าชู้กว่าพี่น้อง อืม คนผิวสีนี่จะมีนิสัยเจ้าชู้ อืม นิสัยคล้ายๆคนไทยว่าซั่นเถาะ คล้ายๆว่า แอบชอบ อืม แอบชอบ แอบสนใจผู้หญิงคนใดก็สิเหล่ แอบเหล่ แอบมองซี้นะ อืม แต่ว่า ฝรั่งผิวขาวบ่มีจ้ะ อืม บ่ บ่มี บ่ บ่เคยเจอว่าซั่นเถาะ บ่เคยเจอ ที่ทำงานข้อยเจอคนอเมริกันคนผิวสีสองคนพี่น้อง ก็บ่กะ สองคนนี่คือว่าเขาไปไปมามาเขาทำงานอยู่ อยู่ที่นั่น แล้วก็หลายคนที่ว่า แอบมอง อืม ส่วนมากสิเป็นคนผิวสีพี่น้อง อืม ข้อยก็เลยคิดว่าถ้ามีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นกับข้อยแล้วได้เลิกกันกับสามีคนนี้จั่งซี้ อืม ต่อไปก็คือสิได้เป็น เอ่อ ผัวเป็นคนผิวสีพี่น้อง อืม มีแต่คนผิวสีแบบว่าแอบมอง แอบ เจ้าชู้ใส่จั่งซี้นะเออทำแบบสนใจเฮาจั่งซี้นะแต่ฝรั่งผิวขาวบ่มีเลยจ้ะบ่มีจักคนเลยอืมข้อยก็เลยคิดว่าในความคิดของข้อยว่าคนอเมริกันผิวสีเจ้าชู้เจ้าชู้กว่าคนผิวขาวพี่น้องในความคิดของข้อยอย่าไปซีเรียสอย่าไปจริงจังเด้อค่ะอืมอันนี้คือว่าเว้าในคลิปเล่นๆหัวๆเพราะว่าข้อยพ้อประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์มันต่อมาแชร์เรื่องราวของเจ้าของสู่ฟังอันนี้ก็เลยเว้าในความคิดในแง่คิดของข้อยแต่ว่าความเจ้าชู้มันก็มีทุกคนล่ะพี่น้องบ่ว่าแต่ผิวสีผิวขาวแต่ว่าที่ข้อยเห็นมาคือว่าข้อยเห็นมาเว้าเว้าถึงว่าข้อยเห็นมาอืมก็ตลกดีคือกันเมื่อก่อนนี่บ่เคยคิดว่าสิมักคนผิวสีเด้อพี่น้องตั้งแต่เข้าวงการสายฝอใหม่ๆคือว่าผิวสีนี่จะตัดออกไปเลยจ้ะเลือกคุยกับคนผิวขาวเท่านั้นอืมในในสมัยแต่กี้ความคิดของข้อยข้อยก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คิดคือข้อยคือกันสำหรับคนที่เดินสายฝอใหม่ๆหรือว่าหลายคนที่เดินสายฝอโดนแล้วมันเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะจ้ะเนาะอืมบัดทีนี้พอข้อยได้มาคลุกคลีกับคนผิวสีพี่น้องก็บ่ได้ถือว่าคลุกคลีคือว่าได้รู้เรื่องราวต่างๆอืมในกลุ่มในเฟซในเพจใน YouTube อิหยังของคนผิวสีข้อยก็เลยมีความคิดว่าเปลี่ยนความคิดคือว่าคนผิวสีก็มีเสน่ห์คนหนึ่งคือกันมีเสน่ห์แล้วก็อัธยาศัยดีพี่น้องอืมมาเว้าสู่ฟังกินไปกินมาข้าวสิเบิดแล้วพี่น้องอืมกินข้าวเหนียวเก่ง คนผิวสีหลายหลายพี่น้องอยู่ที่ทำงาน อืม เขาเจ้าก็นิสัยดีเนาะ บางคนนิสัยดีกว่าคนผิวขาวด้วยซ้ำจ้ะพี่น้อง แต่ว่า ที่ข้อยคิดนี่ล่ะ คือว่าความคิดของข้อยคือว่า นิสัยเขาอาจจะเจ้าชู้กว่าคนผิวขาวฝรั่งผิวขาวเนาะ อืม เพราะว่าข้อยเจอมาแบบนี้ แต่ว่าเขาก็น่ารักเด้อจ้ะ อืม คน คนผิวสีเขาจะเป็นคนที่น่ารัก มีเสน่ห์ในตัวว่าซั่นเถาะ อืม อืม เบิดแล้ว แซ่บหลายพี่น้อง คำสุดท้ายแล้ว อืม กับเหลือข้าวหมด อืม ข้อยสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง อยู่เมืองไทยคือกัน อันนี้สิจ่งไว้ จ่งไว้กินแลง บ่ถึงแลงดอก บ๊ายบายก็อาจสิกินอีก เพราะว่ามันย่อยไว ใส่ตู้เย็นไว้แล้วกินมื้อแลงจ้ะ กินผลไม้ต่อ หวานหวานพี่น้อง แล้วก็ฝากเพจด้วยนะจ๊ะ ฝากเพจชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี่แหละจ้ะ เพจก็เพิ่งสร้างใหม่ อืม ผู้ใดสนใจเรื่องวีซ่าเรื่องผัวฝรั่งต่างๆ ปรึกษาในเพจส่วนตัวข่อยได้ ชื่อช่องเพจ Facebook ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube ละจ้ะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เนาะค่ะ เว้ามากปากเปียก พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ